สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน จังหวะที่อ่านไพ่มันก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรสักนิดสักหน่อยนะคะ เยอะเลยแหละนะคะเออ ก็จะได้ไม่วังเวงเนาะ <laughs> เรียวๆแบบนี้แหละอ่ะ เริ่มต้นเรามาดูที่ธาตุน้ำคนมีแฟน ครึ่งหลังมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง The Magician บางคนเกิดวันพุธนะคะ สองถ้วย King of Wands บางคนเกี่ยวข้องกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็แปดดาบ มีการติดต่อ มีการปรับความเข้าใจกันและกัน มีความเป็นคู่กัน เห็นอกเห็นใจนะคะอ่ะสำหรับบางคนยังมี passion ยังมีไฟต่อกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะบ้าอำนาจ ชอบเสียงดังใส่อีกฝ่ายหนึ่ง แต่มันมีแปดดาบอยู่ตรงนี้ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่คุณรู้สึกอึดอัดใจก็เป็นไปได้ หรือเราอาจจะมีอะไรลึกๆข้างในนะคะ ที่เราไม่กล้าปรึกษาใคร ไม่กล้าบอกใคร ไม่รู้จะทำยังไงดี เป็นเรื่องที่อึดอัดใจเรา นั่นแหละ อืม แล้วก็ปัญหาบางอย่างอาจจะมีใครบางคนเป็นคนที่สร้างขึ้นมานะคะ กลายเป็นเราต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบด้วย หรือเขาอาจจะก่อปัญหาอะไรที่ทำให้ธาตุน้ำรู้สึกอึดอัด รู้สึกคือฉันต้องรับสภาพนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุน้ำว่ายังไงบ้าง แฟนชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ ชัดเจน คุณเป็นคนทำงานเก่ง เรียนเก่ง มีภาวะความเป็นผู้นำ คุณเจรจาพาทีเก่งนะคะ สำหรับคุณแล้วเขายังชื่นชมคุณ เขายังมีไฟในตัวคุณ มีเจ็ดไม้ คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วก็บางเรื่องคุณอาจจะชอบเถียงที่จะเอาชนะหรือเปล่านะคะ อืม <laughs> หรือว่าในความสัมพันธ์เราทั้งคู่เนี่ยยังร่วมกันที่จะพยายามนะ สำหรับบางคนเองอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ต่างชาติต่างภาษา ความรักที่วนไปวนมา ความรักเก่าๆเนี่ยที่วนไปวนมากลับมาพบมาคุยมาเจอกันอยู่แบบนี้ตัดกันไม่ขาดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดก็เป็นไปได้ หรือบางทีเนี่ย เรา อาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ใน ธาตุน้ำบางคนชอบใส่ชุดสีดำหรือว่าไม่ค่อยเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์โกรธอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ หรือบางคนมีปัญหาอะไร หนักๆหรือเปล่านะคะ เราอาจจะ มีอะไรก็ไม่บอกกันอะไม่พูดกัน อ่ะต่อมามาดูนะคะว่าครึ่งหลังมีนาคมนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุน้ำ สองไม้ เจ็ดไม้ หนึ่งถ้วย แล้วก็ Ten of Wands นะคะยังไงนะคะสิ่งที่เขาจะ action จะติดต่อมา จะมาพูดคุย จะคุยกันสำหรับบางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะแล้วก็ตัวเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะมีอุปสรรคมากมายหรือบางคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาคนนั้นอาจจะงานเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีหนึ่งถ้วยไงหนึ่งถ้วยขอเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ขอคืนดีที่ผ่านมาทำอะไรแย่ๆกับคุณนะคะในบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณยังรู้สึกหนักใจอาจจะยังเป็นภาระสำหรับคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะอืมแล้วก็สำหรับธาตุน้ำเองก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขานั่นแหละที่ผ่านมาผิดอะไรคุณก็ให้อภัยเสมอ อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักของชาวธาตุน้ำกับแฟนชาวธาตุน้ำจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังมีนาคมนี้นะคะ ธาตุน้ำอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หนึ่งไม้ Six of Pentacles แล้วก็ Six of Wands นะคะ อ่ะความสัมพันธ์เราคิดถึงเขาคิดวนคิดซ้ำมีความอ่อนไหวมีความเป็นห่วงมีความห่วงใย อืมยังไงดี ตัวเรานั่นแหละที่หวั่นไหวนะธาตุน้ำนะคะอาจจะมีการติดต่อมีการตกลงอะไรกันใหม่ๆทั้งสองคนยังให้ความช่วยเหลือยังจุนเจือกันสิ่งที่ให้ไปก็ได้รับกลับนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ พัฒนามากยิ่งขึ้น Six of Wands ความสัมพันธ์จะถูกยกระดับแล้วก็พัฒนายังสามารถคบแล้วก็คุยต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุน้ำ เขาจะบอกว่าอย่างไร แฟนชาวธาตุน้ำ Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ ขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่เราได้ร่วมแบ่งปันกัน มันมีความหมายกับฉันมาก คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน ฉันหวังว่าจะได้เจอเธออีกเร็วๆนี้ต่อมานะคะ การ์ด Oracle ว่ายังไง ความรักธาตุน้ำ คนมีแฟนครึ่งหลัง มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร อืม Healing Heart เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ทั้งสองคนจะได้กลับมา Healing กัน เยียวยาจิตใจกันและกัน หนักเอาเบาสู้ เอ๊ะ เกี่ยวไหมนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันและกัน ขอให้ชาวธาตุน้ำ คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันธาตุน้ำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เด็กดาบบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Six of Cups คนเก่าๆ หรือคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าๆเรานี่แหละ หรือว่าเพื่อนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคบหาดูใจพูดคุยกันนะคะ แล้วก็บางคนเกี่ยวข้องกับเนี่ยอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญคือธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็มีหนึ่งดาบ อืม หนึ่งดาบนะคะ สำหรับธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมา อาจจะมีการพูดคุยกันเป็นพักๆนะคะ แล้วก็ถกเถียงกัน สำหรับบางคนดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย อาจจะเป็นกลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ กลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกัน มีแนวโน้มของความเป็นเด็กเนี่ย คนเป็นเด็กเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่านะคะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์ยังอาจจะอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัว ยังดูกันระยะยาว แต่ว่ามันมีหนึ่งดาบที่เกิดขึ้น เราแน่ใจเรามั่นใจกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่ากับคนคนนี้ อาจจะต้องใช้ความสามารถในการจีบเยอะๆ หรือใครบางคนอาจจะมีเนี่ยกุญแจนะคะ อาจจะมีเงื่อนไขที่อยู่ในใจ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะวางแผนว่าจะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อน ถึงจะมีความรักได้ ถึงจะคบกันแบบเปิดเผยได้ ถึงจะคบใครเป็นแฟนได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมา มาดูนะคะว่าตอนนี้คนคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุน้ำว่ายังไงบ้างคนที่ไม่ชัดเจน หนึ่งไม้คุณกับเขาอาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือว่าตัวคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือชอบทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเขาหลงไหลในตัวคุณเขาชอบพูดคุยกับคุณ อ่าแล้วก็ สำหรับบางคนเกี่ยวข้องกับมิถุนลัคนามิถุนนะคะกลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกันกลุ่มธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนตัวคุณเองอาจจะมีฐานะที่ร่ำรวยและมั่นคงมากกว่าเขาหรือมีความเป็นผู้ใหญ่ใจนิ่งใจเย็นมากกว่าเขานะคะคุณเป็นคนที่โรแมนติกอ่อนหวานคุณอาจจะชอบเสียงเพลงชอบบทกวีแล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆเลยเขา <laughs> หลงไหลในตัวคุณนะคะคุณอ่อนโยนมันมีพลังงานแห่งความรักมากมายเลยอะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะอ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปธาตุน้ำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไร ความรักธาตุน้ำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร บางคนอาจจะเกิดวันอังคารนะคะหรือเกี่ยวกับ วันศุกร์ ได้ด้วยเนาะแล้วก็ Queen of Cups อิทธิพลธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็แปดไม้นะคะกับคนที่ไม่ชัดเจน ในช่วงจังหวะนี้ อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นนะคะสำหรับบางคนก็ต้องบอกว่า เราอาจจะได้ยินข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาก็ได้ที่ เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจ หรือหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับบางคนเนี่ยมีความไม่พอใจอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าที่อยู่ในใจนะคะโมโหหรือรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจบางอย่างนะคะทีนี้ครึ่งหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะครึ่งหลัง ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ได้มีแฟนอยู่แล้ว นะ โอเคอันนี้ก็ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขามีการพูดคุยแล้วก็ช่วงจังหวะนี้เราคิดถึงเขามากๆมันมีแนวโน้มว่าเราเนี่ยจะ สะกดใจตัวเองไม่ไหวนะคะมีแนวโน้มว่าเราอาจจะส่งข้อความไปหาเขาหรือทักทายพูดคุยกับเขาจู่โจมกับเขาได้ด้วยนะคะแต่สำหรับคนคนนั้นเนี่ยมีแต่ความรักความเมตตาที่มีให้กับเรา โอเคทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในโหมดแห่งความรักที่มีต่อกันตัวเขาเองให้อภัยคุณเสมอในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเสียงดังเอะอะโวยวายหรือใจร้อนอะไรกับเขาเขาให้อภัยคุณเสมอ จะมีการพูดคุยติดต่อกันมีการพบเจอกันนะคะ คุยกันเป็นชุดๆเลยทุกคน อ่ะทีนี้เรามาดูข้อความจากเขานะคะถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกธาตุน้ำเขาจะบอกว่าอย่างไร คนที่ไม่ชัดเจน ขอบคุณที่รักฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อรักคุณ รักที่ดีคือการรักตัวเอง ฉันซาบซึ้งใจในทุกๆวิธีที่คุณแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจฉันจริงๆ สำหรับบางคนก็ต้องเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดในช่วงจังหวะนี้ ถ้าเกิดเราได้รู้ว่าตัวเขามีแฟนอยู่แล้ว อันเนี้ยคุณต้องกลับมาถามตัวคุณเอง ความลับบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยในช่วงจังหวะนี้นะคะ หรือบางทีเราเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟน อันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณเลย แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีแฟนแล้วช่วงจังหวะนี้ไม่มีอะไรเปิดเผยมาให้เรารู้โอเคก็ให้มั่นใจว่าโอเค ในเรื่องของความรักเรากับเขาเนี่ย มันมีอะไรที่ผูกพันกันอยู่ เขาค่อนข้างที่จะ ใจกว้างกับเรา มีเมตตา มีความรักที่มอบให้กับเรานะคะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักธาตุน้ำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังมีนาคมนี้ The Butterfly เป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนถ่ายการเติบโตไปอีก chapter หนึ่งนะคะสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ความสัมพันธ์ เราอาจจะเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเราเรียบร้อยแล้ว ความรักบางอย่างก็ต้องใจเย็นต้องรอกันได้ มีการให้อภัยที่เกิดขึ้น มันเหมือนเราอาจจะข้ามผ่านความใจร้อนแล้วกลับกลายมาเป็นความใจเย็นที่สามารถรอกันได้ให้อภัยกันได้นะคะ อ่ะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้มันเหมือน ความรักหรือสถานะของพวกเราเนี่ยกำลังเติบโต เราเติบโตเรากลายเป็น คนที่ใจเย็นขึ้น รอได้ให้อภัย มีความรักที่ไม่มีขีดจำกัดให้กับคนคนนั้นรวมถึงเขาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเองอาจจะเป็นช่วงที่เราเคลียร์ energy พลังงานของเราในอดีตเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพร้อมที่จะเติบโต มองว่าในช่วงจังหวะนี้ความรักที่มีอยู่ในตัวเรา มันเป็นความรักที่ไม่ใช่เด็กๆ ไม่ใช่อารมณ์ของความใจร้อนที่อยากได้ต้องได้เดี๋ยวนี้ มันกลายเป็นความรักที่แผ่ไพศาลนะคะ ขอให้ธาตุน้ำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุน้ำคนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันขอดูที่ผ่านมาก่อนว่าความรักธาตุน้ำคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ Temperance บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนู หรือบางทีเป็นช่วงจังหวะที่เราพยายามที่จะควบคุมจัดแจงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเรานะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้ด้วย สำหรับบางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการโยกย้าย การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนที่เรียน การเดินทาง นะคะแล้วก็ สำหรับบางคนคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มว่าเนี่ยพอมันต่อด้วยสิบถ้วยมันมีแนวโน้มว่า เราอาจจะเจอคนถูกใจก่อนหน้านี้เราอาจจะมีการพูดคุยนะคะแล้วเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมามีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากๆพลังงานใหม่ๆคนใหม่ๆอาจจะมีเข้ามาข่าวดีความสดใสในตัวเราความเปล่งประกายนะคะ The Hermit อิทธิพลของการคิดถึงอดีตความหลังคนเก่าเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจที่อยู่ในใจเรานะคะเราอาจจะได้พบเจอใครแล้วจากการเดินทางหรือพบเจอใครจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรารู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าตอบโจทย์ ใจที่มันสดใสนะคะใจที่มันเคยห่อเหี่ยวมันกลับมาสดใสดูเปล่งประกายใครบางคนเป็นดั่งพระอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่า มีความป๊อปมีความโดดเด่นนะคะที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งตัวเรา ตัวเราอาจจะกลับมาสดใสเปล่งประกายแต่ทีนี้มันมี Hermit ไง Hermit มาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรากลัวนะคะเรากังวลเกี่ยวกับความรักคิดถึงอดีตความหลัง คนรักเก่าก็ได้หรือว่าความหลังเก่าๆมันอาจจะทำให้เราไม่กล้าที่จะมีความรักเราอาจจะกลัวเจ็บนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีคนรักเก่าเนี่ยติดต่อเข้ามาสำหรับบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนูต่างชาติต่างภาษา The Sun อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ The Hermit อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าครึ่งหลังมีนาคมนี้ธาตุน้ำ ความรักจะเป็นเช่นไรนะคนโสด มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนโสดธาตุน้ำ มีการติดต่อสื่อสารมีการเปิดใจให้โอกาสตัวเองนะคะที่จะพูดคุย ลองคุยดู อ่า แล้วก็ แปดเหรียญ Three of Cups The Hierophant นะคะมีแนวโน้มของ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราหรือในตรงณจุดนี้ สองไม้นะคะมีโอกาสว่าเราอาจจะไปทำงานอะไรก็ได้มีการติดต่อสื่อสารมีการพูดคุยหรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์เนาะ มีการคุกคีสำหรับบางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรืออยู่ในกิจกรรมที่เราทำบ่อยๆนะคะร่วมกันมีโอกาสพบเจอ ความสุข Three of Cups มันเป็นความสุขความสดชื่นที่มีเข้ามาการให้คำปรึกษาการเรียนรู้การเรียน สำหรับบางคนอยู่ในโหมดของการเรียนอ่ะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ หรือใจนิ่งใจเย็น หรือสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือ เรียนสูงๆเป็นนักวิชาการด็อกเตอร์เป็นคุณหมออะไรแบบนี้ <laughs> ได้หมดเลยนะทุกคน อ่ะมีโอกาส ดีๆอ่ะที่เข้ามานะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นพลังงานของ กัลยาณมิตร ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่จริงจังนะคะ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีอิทธิพลของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้อง Seven of Pentacles แล้วก็มี The Tower บางคนอาจจะมี คนที่เกิดวันอังคารเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นเรานะคะ แต่ทีนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับบางคนเป็น friend zone กันนะคะ ใครบางคนเข้ามา มีความซีเรียส มีความจริงจัง แต่ว่ามีความเด็ดขาดในมุมมองของเขานะ หรือว่างานที่ทำมันอยู่ในหมวดของซีเรียส อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างจับโป๊ะจับหลุมได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจ รู้สึกว่าไปไม่ไหวออกไม่ไหว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือบางคนจะบอกว่าพบรักกระทันหัน แต่เราก็ไม่พร้อมที่จะโบยบินไปตามหัวใจก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ มาดูบทสรุปสิ บทสรุปความรักธาตุน้ำนะคะ คนโสด บทสรุปความรักธาตุน้ำคนโสด ครึ่งหลังมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร สี่ถ้วย สี่ไม้ Page of Pentacles Ten of Pentacles นะคะ อ่ะ ยังไงนะคะ ความรัก มีคนมาจีบอยู่ก่อนแล้ว แต่ธาตุน้ำก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบ มันเหมือนเราอาจจะยังคิดถึงอดีตคนเก่า คนที่เราเคยแอบชอบ คนที่เราเคยหมายใจ แฟนเก่าเราก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมีความรักนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะได้พบเจอใครที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือที่อยู่ในที่เราใช้ชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะ มีโอกาส มีใครบางคนที่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุยสนุก รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยมันตรงกัน ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกดีนะคะ เป็นเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของธาตุดิน มังกรพฤษภกัน อายุน้อยกว่านะทุกคน นะ แล้วก็ Ten of Pentacles อาจจะคุกคีตีโมงกัน หรือว่ามีการส่งเสริมกันในเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจอะไรใดๆนะคะ ดูเหมือนแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะ แต่อยู่ในโหมดของความเป็นเพื่อนอยู่นะทุกคน อ่ะ มีเพื่อนที่เป็น special เข้ามาก็โอเคเนาะ <laughs> อ่ะ ต่อมา มาดูข้อความนะคะ ข้อความความรัก ถ้ามีใครอยากจะบอกอะไรธาตุน้ำคนโสดตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง คุณเติมเต็มให้ฉัน you complete me นะคะ Falling in love all over again ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก อะไรเนี่ยนะคะ I hope you miss me sometime ฉันหวังว่าเธอจะคิดถึงกันบ้าง I was made for loving you ฉันถูกสร้างมาเพื่อรักคุณ ว้าว <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูการ์ด Oracle นะคะ ความรักธาตุน้ำคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังมีนาคมนี้นะคะ ว้ายทุกคนอะไรเนี่ย wedding ring แหวนมั่น อืม <laughs> ใครบางคนนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงจังหวะนี้ อาจจะสามารถไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ในอนาคตนะทุกคน อ่า ใครบางคนอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังนะคะ ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่า ถึงแม้เราเพิ่งจะได้คุยกัน บางคนอาจจะเจอกันมาบ่อยๆแล้ว แต่เพิ่งจะได้คุยกัน เพิ่งจะหันมาโฟกัสกัน หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เขาอาจจะถือร่มคันนี้ให้คุณมาเนิ่นนาน แต่คุณไม่สนใจเขา ณ จังหวะนี้คุณอาจจะเปิดช่อง <laughs> ช่องอะไร YouTube หรือเปล่านะ ช่องให้เขาได้คุยบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ขอให้ธาตุน้ำมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ